สวัสดีครับผม อันนี้ก็เป็น Honda Freed ปี สองพันสิบสี่ นะครับ นี่ มาพร้อมกับลายแม็กของ อ่า แม็กของ Honda นะครับตัวนี้ ครับผม นี่ครับพี่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้านในกันครับผม อ่ะ คันนี้ก็เหลือรางนะครับพี่ เหลือรางขัดสีอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม ด้านในก็สวยงามนะครับ โอ้ มีแอร์ตรงนี้ด้วยนะครับผม มีมีแอร์ด้านบนนะ นี่แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็มีไฟนะ เป็นไฟห้องโดยสารนะครับ ฝั่งนู้น แล้วก็มีข้างหน้านะครับ แล้วก็มีด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะฮะ เป็นไฟห้องโดยสารครับ อ่ะ นี่ก็เป็นภายในนะครับ ภายในถือว่าสวยนะครับผมคันนี้ แล้วก็พวงมาลัยยังใหม่อยู่เลยนะฮะ ยังไม่มีรอยถลอกนะครับผม อันนี้ก็จะได้จะเป็น feel แบบรถตู้ <laughs> นั่ง feel รถตู้หน่อยนึงนะครับผมนี่ก็จะมีที่พักแขนนะฮะ นี่เวลาเราขับรถนะฮะ นี่ที่พักแขนตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ของฝั่งข้างคนขับก็มีนะครับผมฝั่งนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูฮะประตูนะครับผม เวลาเราเปิดประตูนะครับ ก็ดึงกึ๊กออกมาอย่างนี้ฮะ อ่า ก็จะเป็นนะฮะ เป็นฝั่งข้างหลังคนขับนะครับ นี่ด้านหลังคนขับก็จะมี จะมีแอร์ด้วยนะครับผมตรงนี้ อ่า มีแอร์นะฮะ มีช่องแอร์อยู่สามจุดนะครับ แล้วก็มี อ่า ที่ปรับความแรงนะฮะ มีที่ปรับลมเนาะ นี่ครับผม ประมาณนี้ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็มี อ่า นี่ครับผม นี่ฝั่งนี้นะ นี่ มีที่ล็อกนะฮะ นี่ เวลาปิดประตูปิดได้นะแป๊บนะ ก็จะเลื่อนมาเองในอัตโนมัติเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ด้านหลัง ถือว่าสวยงามนะครับ นี่ ถือว่ารถเดิมๆฮะ ดูป้าย ป้ายทะเบียนก็ว่า ป้ายทะเบียนถลอกหมดแล้วนะฮะ ก็คือเป็นการบ่งบอกว่ารถเดิมเนาะ ไม่ผ่านมาหลายมือนะครับผม นี่ ข้างหลังก็จะเป็น อ่า ที่นั่งตอนที่สามนะครับ ผู้ ผู้โดยสารแถวหลังนะครับ อ่า นี่ฮะ แอร์ก็จะโฟมาฝั่งนี้นะฮะ ก็สามารถยกเบาะขึ้นได้นะครับ ตัวนี้พับขึ้นได้เนาะ โอเค อ่ะ ด้านหลังเดิมๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดู อ่า ด้านหน้ากันนะครับผม อันนี้เป็นปุ่มนะฮะ เลื่อนปิดเปิดประตูอยู่ฝั่งนี้นะฮะ ก็ที่วางแก้วนะครับ โอ้ ก็ได้ฟิลนะ <laughs> ที่วางแก้วตัวนี้ครับ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยนะฮะ นี่วางมือถือวางอะไรเงี้ยครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องกันนะครับ อ่านี่ฮะ ทุกอย่างนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับฝากระโปรงกระโปรงนะฮะนี่ฮะ ไม่มีรอยขันของน็อตนะครับทุกอย่างเดิมหมด ไฟหน้าเดิมแท้จากศูนย์นะครับนี่คานสวยฮะคันนี้ถือว่าสวยครับรถเดิมสวยมาก อ่ะถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็ จองไว้เลยนะครับผมอ่ะเซลโจฮะ นี่ ดูภายนอกครับสวยงามเลย